สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาโหลดหน้า adv หนึ่งหกศูนย์ ครับ เริ่มต้นก็ถอดล้อถอดบังโคลนก่อนเลยครับ ใช้หกเหลี่ยมถอดนะครับ หกเหลี่ยม หกเหลี่ยมห้ามิลนะครับ ถอดออก แล้วข้างในจะเป็นเบอร์สิบครับ น็อตบังโคลน adv มันจะมีทั้งหมด หกตัวนะครับ ข้างนอกสอง ข้างในหนึ่ง ฝั่งละสามตัว หกตัวครับ แล้วก็ถอดสาย เอ บี เอส ออก ถอด สายเบรกก็เบอร์สิบ เอ บี เอส เบอร์แปด แล้วก็ปั๊มเบรกเบอร์สิบสองครับ ถอดออกเลย แล้วก็จะถอด โช้คครับ ใช้เบอร์สิบสี่เป็นบล็อกหัวหกเหลี่ยมนะครับ กันหัวน็อตหลุด พอเราคลายหลวมหมดเราก็เอา ประแจแหวนสิบสี่ขันออกได้ครับ ดึงออกมาเลย ดึงออกง่ายๆเลยนะครับ ถอดออกแล้ว ถ้าไม่ออกก็ใช้แค่ควงถางรอยบากหน่อย มันก็จะออกนะครับ ถ้ารถใหม่ออกง่ายครับ รถใหม่ ถ้ารถเก่าก็จะถางหน่อย ก็มาใช้ตัว กดจุกโช้คครับ กดจุกโช้คกดแล้วก็แงะกิ๊บออก กิ๊บล็อกจุกโช้ค เราก็มาถอดสปริง ถอดสปริงกันออกครับ ถอดสปริงออก แล้วก็เทน้ำมัน เทน้ำมันเก่าทิ้งครับ เนี่ยดึงสปริงออกแล้วเราจะไปเทน้ำมันเก่าทิ้งกัน เทน้ำมันทิ้งให้หมดเลยครับ แล้วก็มาถอดวาล์วโช้คครับ หกเหลี่ยมหกมิลครับ ตูดโช้ค แล้วก็ จับในแกนก็สิบสี่มิล จับวาล์ว เดี๋ยวเรามาถอดออกให้หมดเลย แล้วเราก็จะมา ล้างทำความสะอาดครับ ด้วย น้ำมันเบนซิน เพราะว่าน้ำมันเบนซินมันจะแห้งเร็วนะครับ แต่ห้าม ล้างชิ้นส่วนที่เป็นพวกยางพวกซีลนะครับ ใช้เช็ดๆเอา อันนี้ล้างพวกเหล็กพวกสปริงได้ครับ พวกวาล์ว ได้ นี่ อลูมิเนียมมิเนียมล้างได้ เหล็ก แกนโช้ค วาล์วโช้คล้างได้ แต่ ซีลโช้ค ไม่แนะนำให้ล้างนะครับ มันจะ โดนน้ำมันกัดแล้วมันจะแข็ง แข็งแล้วมันจะรั่ว รั่วง่ายนะครับ เรามาทำความสะอาดกันเลย เอี่ยมๆเลย นี่กระบอกโช้ค เฮ้ย แกนโช้ค แกนโช้คก็ล้างได้ครับ ล้างเอาน้ำมันเก่าออกให้หมดเลย นะครับ ดูเนี่ยล้างเสร็จเรียบร้อย สวยๆ สะอาดสะอาด เดี๋ยวเรามาประกอบเลย นี่ครับ ประกอบกับ นี่บุชรอง แกนโช้คใส่เสียบเข้าไป ใส่แกนเสียบเข้าไป แล้วสปริงเดิมเราไม่ใช้นะครับ สปริงเดิมมันจะสั้น อันนี้โหลด หนึ่งจุดห้า ครับ สปริง จะยาว สอง นิ้วครับ สอง นิ้วครึ่ง ใช่ สปริงจะยาว สอง นิ้วครึ่ง หักของเดิมไป หนึ่ง นิ้วก็จะเหลือ หนึ่งจุดห้า นิ้วครับ โหลด ก็ สิบสี่ มิลครับ จับวาล์วโช้คแย่เข้าไปในกระบอกใส่กลับเหมือนเดิม แล้วก็ไขน็อตตุดโช้คให้แน่นนะครับ หก มิลครับ เนี่ย ตัวนี้ หก มิล หก มิล แล้วก็ ใส่ตัวล็อก กด จุกโช้ค นี่ แล้วก็เติมน้ำมันครับ โหลด หนึ่งจุดห้า ก็เราก็ใช้น้ำมันอยู่ข้างละ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิลิตร นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิลิตร ใช้ของ วาย เอส เบอร์ ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ จะได้หนืดๆหนึบๆนุ่มๆหน่อยครับ นี่ครับ ไล่อากาศ ไล่อากาศเสร็จก็กด เอ่อ ใส่สปริง นี่ครับ ใส่สปริงกลับไปเหมือนเดิม แล้วก็จุกโช้ค แล้วเราก็ใช้ตัวกดจุกโช้คหมุนลงไป กดสปริงลงไปครับ ถ้าเรามีเครื่องมือแบบนี้แล้วมันจะง่ายนะครับ ปรับโช้ค กด โช้คเสร็จแล้วก็ใส่กิ๊บล็อกจุกโช้คครับ ก่อนใส่เราจะถ่างออกหน่อยนึงครับ เพื่อให้มันแน่น นี่ครับ ก็เป็นอันเสร็จประกอบโช้คสองข้าง เสร็จโหลด หนึ่งจุดห้า นิ้ว เดี๋ยวเรามาประกอบเข้ากับตัวรถกันเลยครับ นี่ประกอบเข้าตัวรถเลย ไขน็อตให้แน่น อัดน็อตให้แน่นเลย ตามค่าทอร์ก ใส่ที่จับสายเบรก ที่จับสายเบรกขันให้แน่นนะครับ ไม่ต้องแน่นมากแน่นพอประมาณแล้วก็ ใส่ หัวจับ เอ บี เอส ครับเซ็นเซอร์ เอ บี เอส ขันพอตึงมือก็เอาบังโคลนประกอบ กับ น็อตหกตัวนะครับข้างนอกสองข้างในสอง เอ้ยข้างนอกสี่ข้างในสอง ก็เป็นหกเหลี่ยม ห้ามิลครับข้างนอกข้างในเป็นเบอร์สิบ สิบหัวเบอร์สิบนี่ครับ แล้วเราก็ ไขให้แน่น เสร็จก็ประกอบล้อครับ ใส่ล้อไปเลย จานเบรกอยู่ข้างซ้ายนะครับ ใส่ล้อใส่แกนล้อ ใส่น็อตแกนล้ออัดให้แน่นเลย แล้วเราก็มาใส่ปั๊มเบรกครับ ปั๊มเบรกปั๊มเบรกจะเป็นเบอร์สิบสองครับ เสียบให้เข้าร่อง จานเบรกครับผ้าเบรกสองข้าง แล้วก็อัดน็อตให้แน่นก็เป็นอันเสร็จนะครับเนี่ย การโหลดโช้คหน้า adv หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ